โอเคสวัสดีครับสวัสดีครับโค้ชไม้สวัสัดีครับสวัสดีครับทุกคน
สวัสดีคร บสวัสดีครับ
ครับก็วันนี้มาเจอกันลันนะฮะ
เจอกันอีกแล้ว
ครับเจอกันอีกแล้วก็โค้ชไม้เนี่ยผมเคยสัมภาษณ์มาแล้วล่ะตั้งแต่ตอนที่เริ่มต้นทำธุรกิจ
ครับ ครับ
คือตอนนั้นผมได้เคยถามว่าทำไม
ครับ
ถึงมาทำธุรกิจอินดีม
ครับ
คราวนี้เป็นอีกครั้งหนึ่งครับนี่เราก็ก้าวมาจะจะสองปีแล้วเนาะ
ใช่ครับ
นะที่เราเจอกันเส้นทางของเราก็สนุกสนานพอสมควร
ใช่ครับ <laughs>
วันนี้ครับในคลิปนี้อยากจะได้สัมภาษณ์อีกมุมหนึ่งให้ทุกคนได้รู้เหมือนที่ผมสัมผัสได้ว่าเป้าหมายของโค้ชไม้ที่มันเป็นพลังผลักดันให้โค้ชไม้มาได้ถึงทุกวันนี้มันคืออะไรฮะ
พี่ยศครับ พูดอย่างไม่อายเลยฮะ
อืม
อยากปลดหนี้ครับ
อยากปลดหนี้
ครับผม
ไม่ต่างก็กูหรอกครับ <laughs> อ่า
<laughs> คืออยากปลดหนี้ครับ
ครับ
และที่สำคัญก็อยากให้ครอบครัวสุขสบายด้วยครับพี่ยศ
ฮะคือถ้าเกิดปลดหนี้ได้
ครับผม
ผมเชื่อแหละว่าครอบครัวสุขสบายขึ้น
ใช่แน่นอนครับ
ผมพิสูจน์แล้ว
ใช่ครับ
เป้าหมายของผมเองเริ่มจากการปลดหนี้แต่ว่าพอเราทำตามเป้าหมายแรกเสร็จครับทุกคนครอบครัวมันสบายขึ้นมาเองอัตโนมัติยังไงก็ไม่รู้
ใช่ครับ
นะอันนี้คือเป้าหมายแรกเลย
ครับผม
อยากปลดหนี้อยากให้ครอบครัวสุขสบายแล้วเราก็เดินมาในทิศทางนี้ได้ถูกต้องละ
ครับผม ใช่ครับ
ครับคราวนี้สิ่งที่ผมอยากจะรู้ต่อไป
ครับผม
คือคลิปนี้ผมเชื่อว่ามันน่าจะไปถึงคนที่กำลังตัดสินใจว่าเอ๊ะดูอินดีมอยู่นะเห็นโค้ชไม้โลดแล่นอยู่ในคลิปวิดีโออยู่ใน YouTube อยู่ในไลฟ์เยอะแยะมากมาย
ใช่ครับ อืม อืม ครับ ครับผม
ถ้าเกิดมีคนที่ดูอยู่ตอนนี้เขาสนใจ
ครับ ครับผม
อยากจะร่วมทีมกับโค้ชไม้อะเป้าหมายของตัวเองที่จะทำให้เขาประสบความสำเร็จอะมีไหม
มีแน่นอนครับ
ฮะ
ตอนที่ผมตัดสินใจทำธุรกิจนี้ทำโปรเจกต์เนี้ย
ครับ
นะครับ นั่นก็คือเป้าหมายส่วนตัวอยู่แล้ว
อืม
นะครับ แต่มันสำคัญมากๆนะครับ ก็คือทีมงานที่ตัดสินใจมาร่วมทีมกับผม
อืมอืม
ผมอยากจะพาทุกท่านนะครับ ไปประสบความสำเร็จด้วยกัน ผมพร้อมที่จะดูแลทุกท่าน พร้อมกับทีมงานที่สนับสนุนทุกท่าน
อืม
ผมมีระบบที่จะให้ทุกท่านเดินตาม ขออย่างเดียวครับ แค่มีใจแล้วก็จับมือไปด้วยกัน ผมเชื่อว่าทุกท่านสำเร็จแน่นอนครับ
แจ๋วอ่ะนะก็คือคือมันไม่ใช่แค่ที่โค้ชไม้มีความสามารถ
ครับผม
มีทีมที่ดี
ครับ
แต่ว่าเราเอาความสามารถของเรากับทีมที่ดีเนี่ยไปเกาะที่ระบบบริษัท
ใช่ครับผม
แล้วก็พาทุกคนให้ไปในทิศทางนั้น
ใช่ครับ
อยากจะได้สักกี่คนดีฮะที่จะพาเขาปลดหนี้เอาเอาแบบในปีนี้ปีนี้
ปีนี้นะครับ ผมต้องการคนที่ตั้งใจจริงๆนะครับ เอาจริงเอาจังกับผมอ่ะ ห้าสิบคนครับ
จะปั้นห้าสิบคนนี้เลย
เป็นมนุษย์เงินล้านนะครับ
ไอ้ยะไอ้ยะ
ห้าสิบคนนี้เป็นมนุษย์เงินล้านนะครับ ทุกท่าน ถ้าเราเป็นมนุษย์เงินล้าน ทุกท่านคิดว่าปลดหนี้ได้ไหมครับ
โอ้โหมันจะเหลือแล้วฮะ
ใช่ครับ
ใช่ไหม
วันนี้ครับ ทุกท่านครับ ตัวผมเอง พร้อมกับบริษัทอินดีมที่บอกสุดยอดแล้ว ระบบสุดยอดแล้ว เหลือแค่ทุกท่านนะครับ พร้อมหรือยัง ถ้าพร้อมแล้ว ผมโค้ชไม้ยินดีจับมือทุกท่าน พาทุกท่านไปประสบความสำเร็จด้วยกันครับผม
โอ้โหนี่แจ๋วอ่ะนี่มึงขายของเลยเนี่ยนะฮะก็
<laughs>
อย่างที่ทุกคนได้ยินครับคือส่วนตัวผมเองเนี่ยผมผมเชื่อนะว่าวิธีการที่โค้ชไม้พิสูจน์มาแล้วเกือบสองปี
ครับ
ครับกับทีมงานผู้นำที่โค้ชไม้มี
ครับผม
เอามาผสมรวมกับทางระบบที่บริษัทสร้างเอาไว้
ใช่ครับ
ผมว่าเป้าหมายห้าสิบคนมันทะลุอ่ะมันเกินเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยก่อนเดือนกรกฎาคมปีนี้
ครับ
ครับปีสองพันห้าร้อยหกสิบสามเนี่ยมันมีสถานการณ์พิเศษมากๆอยู่
อืม
อ่าถูกไหมแล้วแล้วเอาจริงๆเลยถ้าเกิดโค้ชไม้ทุ่มเทปั้นห้าสิบคนนี้ผมไม่รู้หรอกว่าคนที่ฟังอยู่เนี่ยเขาจะนับตัวเองกล้านับตัวเองเป็นหนึ่งในห้าสิบหรือเปล่า
ใช่ครับ ใช่ครับ ครับ อ่า
นะแต่ถ้าเกิดว่ากล้านับผมบอกเลยนะว่าเผลอๆเราจะได้เป็นมนุษย์เงินล้านภายในกรกฎาคม
ใช่ครับ
นะฮะที่เรากำลังบันทึกคลิปนี้อยู่ก็เดือนมีนา
มีนาครับ
นะเดือนมีนามีนาเมษาพฤษภามิถุนากรกฎาเป็นมนุษย์เงินล้านในห้าเดือนเฮ้ย
โอ้ย โอ้ยเอ้ย
เฮ้ยนะก็ถ้าเกิดใครสนใจนะฮะใครสนใจใครมีใจก็ตามกันเข้ามาเดี๋ยวทางโค้ชไม้จะช่วยกันดูแลแล้วก็เช่นเดียวกันนะครับทางโค้ชไม้เนี่ยทำงานใกล้ชิดอยู่กับผมนะ
ครับผม อืม
ก็ไม่ต้องไปนั่งกังวลเลยว่าเออเราจะทำงานคนเดียวเราจะโดดเดี่ยวเราพากันสำเร็จได้อยู่แล้วนะสำหรับวันนี้ครับก็ต้องขอบคุณโค้ชไม้มากๆเลย
ครับผม ขอบคุณครับ
นะครับก็เอาไว้ยังไงถ้าเกิดเราได้ฟังแล้วสนใจนะครับติดต่อหาทางโค้ชไม้ได้หรือว่าทีมงานของโค้ชไม้
ได้เลยครับ
นะครับประสานกันได้เลยครับเชื่อว่าทุกคนจะประสบความสำเร็จได้ภายในทีมโค้ชไม้นะสำหรับวันนี้ผมยศจันทนเสวีไปก่อนครับบ๊ายบาย
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ